เทียบกับ BMAI Carbon 3.0 Turbo ให้หน่อยครับ นี่นะครับสำหรับ BMAI Carbon 3.0 Turbo กับเจ้า XTEP 160X 3.5 Pro นะครับ เทียบกันนะครับ ก็คือถ้าตัว BMAI รุ่นเนี่ย มันมีความเบามากกว่า 58 กรัมเลยนะครับ ใน 45 EU ของผมเนี่ย BMAI เนี่ยหนักอยู่ที่ 200 กรัมนะครับผม ในขณะที่ 3.5 Pro เนี่ยหนักอยู่ที่ 258 กรัมนะครับ ก็คือ BMAI เนี่ยมันจะได้เรื่องความเบานะครับ แล้วก็ความโปร่งกว้างของหน้าเท้าที่ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ ในการวิ่งช้าๆเลยเนี่ยวิ่ง pace 7 pace 8น่ะ BMAI จะมีความนุ่มกว่านะครับผมว่า BMAI เนี่ยในที่ผมทดลองนะครับ ต้องวิ่งต่ำกว่า pace 5นะครับ ก็คือ pace 4ไปปลายนะครับ มันถึงจะมีความยกเท้าง่ายแล้วก็พุ่งมากขึ้นนะครับ แต่ในขณะที่ 3.5 Pro นะครับ ถ้าวิ่งช้าๆเนี่ยมันอาจจะมีความแน่นของโฟมมากเกินไปหน่อยนะครับ ช้าก็คือ pace 7 pace 8นะครับ แต่ถ้าเกิด pace 6 pace 6เป็นต้นไปขึ้นมานะครับ โฟมเนี่ยมันจะมีความนุ่ม นุ่มเด้งที่เด้งแรงมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเด้งแรงกว่าเจ้า BMAI Turbo อีกนะครับ แต่ว่า BMAI Turbo เนี่ยได้เรื่องความเบานะครับผม แต่ 3.5 Pro เนี่ยได้ความนุ่มเด้งแรงนะครับผม นี่นะครับ ก็แตกต่างหลักๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า 2 ตัวนี้ครับ